I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลอาจไม่มี 3 นักเตะบราซิลให้ได้ใช้งานหลังเบรกทีมชาติ หลัง FA บราซิลยื่นอุทธรณ์ให้แบนนักเตะในระดับสโมสร 5 วัน สโมสรลิเวอร์พูลกับกำลังจะหมดสิทธิ์ใช้งาน 3 นักเตะทีมชาติบราซิลอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน ฟาบิโย และอาริสันเบเกอร์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธที่จะปล่อยตัวนักเตะทั้ง 3 คนนี้ กลับไปรับใช้ทีมชาติบราซิล ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยเหตุผลที่ว่า พื้นที่การจัดการแข่งขันที่จัดขึ้นในทวีปอเมริกาใต้นั้น อยู่ในโซนพื้นที่สีแดงนะครับที่มีการระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด -19 และหากลิเวอร์พูลปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมชาติเมื่อกลับมาพวกเขาจะถูกกักบริเวณเป็นระยะเวลา 10 วัน ตามกฎสาธารณสุขของสหราชอาณาจักร ซึ่งทางลิเวอร์พูลมองว่ามันเป็นการได้ไม่คุ้มเสีย และทีมอาจจะพลาดใช้งานนักเตะไปถึง 15 วันเลยทีเดียว โดยล่าสุดมีรายงานด่วนนะครับออกมาจาก The Times สื่อชื่อดังระดับโลกก็ได้ออกมาระบุว่า ในเวลานี้ทางบราซิเลียน FA ก็ได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์เรื่องนี้ไปยังฟีฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้มีการบทลงโทษกับสโมสรลิเวอร์พูลต้นสังกัดของโรเบโต เฟอร์มิโน ฟาบิโย และอาริสันเบเกอร์ในความผิดที่ปฏิเสธการปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมชาติ โดยกฎนี้เรียกสั้นๆว่ากฎแบน 5 วัน ซึ่งมันก็ตรงตามชื่อกฎเลยนะครับว่า ถ้าหากมีการตัดสินออกมาจากทางฟีฟ่าว่าลิเวอร์พูลผิดจริง นักเตะทั้ง 3 คนจะถูกแบนห้ามลงทำการแข่งขันในทันทีเป็นระยะเวลา 5 วัน และหากการยื่นอุทธรณ์เป็นผลทั้ง 3 คน ก็จะไม่สามารถลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดที่เอลแลนด์โรดในวันที่ 12 กันยายน และอาจจะลามไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์พบกับเอซีมิลานในวันที่ 16 กันยายนนี้ โดยทางเดอะไทม์ได้ทำการเปิดเผยเหตุผลที่ทาง FA บราซิลได้ยื่นอุทธรณ์ไปยังฟีฟ่าโดยอ้างอิงว่าลิเวอร์พูลมีความจูงใจอย่างชัดเจนที่จะไม่ปล่อยตัวอาริสันเบเกอร์ ฟาบิโย และเฟอร์มิโนให้กับทีมชาติบราซิล โดยอ้างมาตรการการกักตัวของสหราชอาณาจักร แต่ทาง FA บราซิลได้สืบทราบ และรู้มาว่าเหตุใดสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์และแอสตันวิลล่าถึงยอมให้ผู้เล่นตัวหลักของทีมที่เป็นนักเตะอเมริกาใต้เหมือนกัน ให้สามารถกลับไปรายงานตัวกับทีมชาติและลงเล่นในระดับนานาชาติได้โดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ทำไมลิเวอร์พูลถึงทำการแบบสโมสรที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้ และเรียกร้องให้มีการแบนนักเตะทั้ง 3 คนเป็นระยะเวลา 5 วัน ตามกฎที่ทางฟีฟ่าระบุเอาไว้อย่างชัดเจน โดยในเวลานี้ครับทางลิเวอร์พูลกำลังรอรุ้นว่าทางฟีฟ่าจะรับเรื่องอุทธรณ์ของ FA บราซิลหรือไม่ ถ้าหากฟีฟ่ายอมรับเรื่องกรณีพิพาทนี้เมื่อไหร่ก็แน่นอนนะครับว่าลิเวอร์พูลผิดจริง และนักเตะทั้ง 3 คนจะถูกแบนห้ามลงเล่นเป็นระยะเวลา 5 วันอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นจะส่งผลเสียต่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากจบเกมทีมชาตินั้น ลิเวอร์พูลนะครับมีโปรแกรมต้องลงเล่นแข่งขันเกือบทุกๆ 3 วันจำนวน 5 นัด และถ้าหากการที่ทีมขาดอลิสันเบเกอร์และฟาบินโญและเฟอร์มิโนย่อมส่งผลกระทบต่อทีมลิเวอร์พูลอย่างมาก และใหญ่หลวงอย่างแน่นอน โดยคาดการณ์กันว่าจะมีคำตัดสินเรื่องนี้ออกมาจากทางฟีฟ่าในสัปดาห์หน้าดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่าอลิสันเบเกอร์ ฟาบินโญและเฟอร์มิโนจะถูกแบน 5 วันตามที่บราซิล FA ยื่นอุทธรณ์ต่อฟีฟ่าครั้งนี้หรือไม่ หงส์เปิดอะคาเดมี่ต่างแดนเลือกเมืองจีนทำเลใหม่ สโมสรลิเวอร์พูลครับออกแถลงการณ์ว่าเตรียมเปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลนานาชาติ LFC ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีความร่วมมือจาก ฉีเฉิงนะฮะเพื่อผลิตโค้ชเยาวชนสายเลือดใหม่ เว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับระบุว่าความตั้งใจของโปรเจกต์นี้ก็คือการสร้างโค้ชที่มีความเฉพาะตัวในทางด้านของลิเวอร์พูลโดยให้เยาวชนในแผ่นดินมังกรนะครับมีโอกาสฝึกวิชาลูกหนังตามแนวทางนั้น โดยจะรับเด็กช่วงอายุระหว่าง 6 ถึง 15 ปีในเขตกรุงปักกิ่งมณฑลเทียนจินและจังหวัดเหอเป่ย เข้าประสิทธิ์ประสาทวิชาลูกหนังนะครับ โดยแผนงานพันธกิจพัฒนาเด็กและโค้ชสายเลือดใหม่ตั้งแต่ในยันนอกสนาม ทั้งทักษะฟุตบอลพัฒนาทักษะในทุกๆด้าน ทั้งนิสัยใจคอการทำงานเป็นทีมและการอยู่ร่วมกัน โดยทางด้านหลี่เฉิงนะครับตั้งเป้าสร้างสนามฟุตบอล 30 แห่งทั่วภูมิภาค ภายในระยะเวลา 5 ปี โดยศูนย์ฝึกฟุตบอลนานาชาติ LFC ที่สร้างขึ้นจะสามารถเปิดทำการแห่งแรกได้ตามแผนในปี 2022 ที่หนานไหจือฟุตบอลพาร์คนะครับทางตอนใต้ของกรุงปักกิ่ง ซึ่งศูนย์ฝึกเยาวชนทั้งเด็กและโค้ชสามารถทำการซ้อมลูกหนังได้ทุกสัปดาห์ โดยจะมีศูนย์ฝึกมาตรฐาน รวมถึงห้องเรียนที่รับรองจากผู้สนใจนับ 100 ชีวิตนะฮะ พลาดหนักลิเวอร์พูลส่งชื่อนักเตะลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไม่ครบโควต้า 25 คน สื่อเปิดเผยนะครับลิเวอร์พูลทำพลาดส่งชื่อนักเตะลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไม่ครบโควต้า 25 คน เหตุฮาวิเอเลียตคุณสมบัติไม่เข้าขั้นเงื่อนไขพิเศษ เว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อชื่อดังแห่งเมืองลิเวอร์พูลรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะส่งชื่อนักเตะลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ได้เพียง 24 คน ไม่ใช่ 25 คน ตามโควต้าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่ากำหนดไว้นะครับ เนื่องจากติดปัญหาที่ฮาวิเอเลียตดาวรุ่งวัย 18 ปีของทีมคุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์ ยกเว้นตามเงื่อนไข โดยระบุของยูฟ่าว่านักเตะที่เข้าข่ายกลุ่ม list B สำหรับแข้งอายุน้อยที่จะไม่นับรวมกับโควต้าชุดใหญ่นั้น นอกจากจะต้องเกิดวันที่ 1 มกราคมในปี 2000 หรือหลังจากนั้นแล้วยังต้องลงสนามให้สโมสรกับต้นสังกัดอย่างน้อย 2 ปี หรือถ้าในระยะเวลา 3 ปีก็อนุญาตให้มีช่วงที่ไปเล่นกับทีมอื่น ด้วยสัญญายืมตัวที่ได้ไม่เกิน 1 ปี 1 ครั้ง ซึ่งกรณีฮาวิเอเลียตย้ายจากฟูลลัมมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี 2019 ขณะที่อายุ 16 ปี แต่ถูกส่งไปเล่นให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยสัญญายืมตัวฤดูกาลก่อน จึงไม่เข้าเกณฑ์นี้ ส่วนในกลุ่ม list A หรือผู้เล่นชุดใหญ่นั้น ส่วนใหญ่ของโควต้า homegrown หรือการใช้ผู้เล่นที่เติบโตจากวงการลูกหนังในประเทศกำหนดว่าแต่ละทีมจะต้องมีผู้เล่น homegrown อย่างน้อย 8 คน ซึ่งครั้งหนึ่งในจำนวนนี้ต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักเตะของสโมสรอย่างน้อย 3 ปี ในช่วงอายุ 15-21 ปี ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะที่เข้าข่ายดังกล่าวเพียง 3 คนก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส และเควิน เคลเลอร์ ส่วนเอเลียตจะอยู่ในกลุ่มของผู้เล่น homegrown ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทีมอย่างน้อย 3 ปี ในช่วงอายุ 15-21 ปี เช่นเดียวกับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน เจมส์บินเนอร์ อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน และนาธาเนียลฟิลิป ก็เท่ากับว่าหงส์แดงขาดผู้เล่น 1 คนที่คุณสมบัติเข้าข่ายตามเงื่อนไขข้างต้น ต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักเตะของสโมสรอย่างน้อย 3 ปี ในช่วงอายุ 15-21 ปี 1 คน และส่งนักเตะลุยฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลนี้ได้เพียง 24 คนเท่านั้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 2 กันยายนนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories.